สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของสัตว์วิญญาณรัวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครสัตว์วิญญาณของตี้เทียนนะครับ ก็เห็นหลายๆ คนรอคอยอย่างเนิ่นนานแล้วเนาะคำว่าตี้หมายถึงจักรพรรดิตรงตัวเลยนะครับ ถ้าพูดเต็มคำก็หวงตี้หรือบ้านเราเรียกฮ่องเต้นั่นเองนะครับ ส่วนเทียนแปลว่าฟ้าสวรรค์หรือท้องฟ้าก็ได้นะครับ เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็จะหมายความว่าประมาณจักรพรรดิสวรรค์หรือผู้ปกครองสวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ ที่มาของชื่อก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่หน่อยนะฮะสมกับฝีมือของเขานะครับ ร่างมนุษย์เนี่ยสูงราว สองร้อยเซนติเมตรนะครับ ส่วนร่างมังกรของตี้เทียนยาวประมาณ สามพัน เมตรเขาว่าอย่างนั้นเนาะ มาตุภูมินะครับ คาดว่าเกิดบนแดนเทพนะครับ แต่เนื่องจากการล่มสลายของเทพมังกรจึงทำให้ตี้เทียนเนี่ยล่วงหล่นมายังดาวโต้หลัวเนาะ ฉายามีสองฉายานะครับที่หลักๆในเรื่องมันเรียกกันเนาะ นั่นก็คือเทพอสูรตี้เทียน แล้วก็ ราชามังกรดำเนตรทอง พลังจิตของตี้เทียนเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ เทียบได้กับเทพประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เลยทีเดียว แต่ในภาคสี่เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าพลังจิตของตี้เทียนเนี่ยยังไม่ได้เป็นจิตแห่งเทพนะครับ แต่มีระดับสูงแบบสูงแบบมากๆอ่ะจนเทพฝ่ายมนุษย์เนี่ยไม่สามารถสำรวจตัวเขาได้เนาะ ระดับตบะบำเพ็ญของตี้เทียนจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น ปีในภาคสองนะครับ ส่วนในภาคสี่เนี่ยระดับตบะจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น เกือบจะเป็นสัตว์วิญญาณล้านปีแล้วเนาะ แต่ว่าผ่านทันสวรรค์ครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็เลยเป็นสัตว์วิญญาณล้านปีไม่ได้หรือเป็นเทพไม่ได้นั่นเองนะฮะส่วนธาตุหรือคุณสมบัติที่ตี้เทียนเชี่ยวชาญจะเป็นธาตุมืดธาตุมิตินะครับ และพลังทำลายล้าง เห็นว่าตี้เทียนเนี่ยควบคุมธาตุแสงได้เล็กน้อยด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นบุตรของราชามังกรแสงเหมือนกันก็เลยมีการควบคุมองค์ประกอบธาตุแสงได้เล็กน้อยเนาะ ส่วนใหญ่จะเชี่ยวชาญไปทางด้านธาตุมืดซะส่วนใหญ่ ส่วนสายเลือดของตี้เทียนเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับราชามังกรเลยนะครับ จะเป็นพวกแบบราชามังกรแสง ราชามังกรต่างๆนะครับ จะเป็นรองเพียงแค่ราชามังกรเงิน ราชามังกรทอง แล้วก็เทพมังกรนะฮะ เพราะว่าตัวของตี้เทียนเองก็เป็นบุตรของราชามังกรนะครับ จึงมีสายเลือดที่ได้รับจากราชามังกรมาเต็มๆเลยเนาะ มาดูแกนวิญญาณของตี้เทียนกันนะครับ ตี้เทียนเนี่ยจะมีแกนวิญญาณสองแกนนะครับ หนึ่งแกนธาตุมืด แล้วก็หนึ่งแกนธาตุมิตินะครับเป็นแกนวิญญาณแบบหยินหยาง ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะงงว่าแกนวิญญาณมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าในภาคหนึ่งเองเขาก็ไม่ได้แบบระบุถึงแบบพวกแกนวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แต่ในภาคสองเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับการสร้างแกนวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งภาคหนึ่งจะไม่มีเนาะ โดยปกติแล้วนะครับ วิญญาณจารย์หรือสัตว์วิญญาณทั่วไปก็ตาม จะสร้างแกนวิญญาณแบบหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องเนี่ยก็จะสร้างแกนวิญญาณแบบนี้ทั้งนั้นนะครับรวมถึงถังซานด้วยนะครับแต่ตี้เทียนมีความพิเศษก็คือการสร้างแกนวิญญาณของตี้เทียนเนี่ยจะไม่ได้ฟังเสียงสะท้อนจากแกนวิญญาณแรกนะครับ ก็คือจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วให้มันหมุนไปคนละด้านนะครับพอมันเป็นแกนวิญญาณแบบหยินหยางหรือว่าหมุนกลับด้านกันเนี่ยมันจะทำให้การแบบรวบรวมพลังเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบโหดขึ้นมากขึ้นอะไรต่างๆนะครับซึ่งในเรื่องเขาอธิบายไว้ประมาณนี้เนาะมาในส่วนของข้อมูลนะครับตัวของตี้เทียนเองเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่งของโลกโต้หลัวนะครับก็คือแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วณตอนนั้นนะครับและยังเป็นผู้นำของพวกเราสัตว์วิญญาณระดับสัตว์ดุร้ายด้วยเนาะเป็นผู้ปกครองป่าใหญ่ชิงโตลักษณะภายนอกของตี้เทียนนะครับร่างสัตว์วิญญาณเนี่ยจะเป็นมังกรยาวราวสามร้อยเมตรนะครับทั้งล่างมีสีดำหมึกเกล็ดสะท้อนแสงเป็นประกายแห่งความมืดตัวของตี้เทียนเนี่ยจะดูแบบดำทั้งตัวเลยนะครับยกเว้นดวงตาที่จะเป็นสีทองเนาะร่างมนุษย์จะเป็นชายวัยกลางคนรูปงามนะครับสวมชุดคลุมยาวสีทองมีผมสีดำปล่อยๆดวงตาสีทองเข้มคมกริบร่างสูงอย่างน้อยสองเมตรนะครับแต่ในอนิเมะเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้ดูจริงๆผมคิดว่าหนุ่มกว่าที่อธิบายไว้ในนิยายอีกนะครับดูหล่อดูเท่เลยแหละอืมสาวๆกรี๊ดกันเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> โดยตี้เทียนก็ปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงภาคสองนะครับช่วงที่คลื่นสัตว์วิญญาณบุกโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั่นเองเนาะซึ่งถ้าใครอ่านนิยายเนี่ยตอนนั้นจะโอ้โห คิดในใจเหมือนผมเลยทำไมมันเป็นสัตว์วิญญาณที่เก่งอะไรขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่มู่เอินแบบใช้พลังสุดท้ายของตัวเองอะครับที่หลุดออกมาจากต้นไม้ทองคำอะตี้เทียนยังแบบว่าเออยังสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งหลายช่วงนะครับตอนที่ฮั่วอีเฮาเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์ใหม่ๆเองก็ยังไม่สามารถสู้ตี้เทียนได้นะครับตอนนั้นฮั่วอีเฮารู้สึกว่าจะถอดเกล็ดมังกรย้อนของตี้เทียนเนี่ยออกได้ด้วยนะครับทำให้ตี้เทียนตอนนั้นเออโกรธมากนะครับที่แบบปล่อยให้ฮั่วอีเฮาแบบคลาดสายตาไปได้ยังไงเนาะในช่วงท้ายภาคสองเนี่ยฮั่วอีเฮาก็ได้กลับมาสู้กับตี้เทียนอีกครั้งนะครับช่วงบททดสอบสุดท้ายเนาะช่วงนั้นก็รู้สึกว่าจะสู้กันมือเปล่าเลยตี้เทียนก็ยอมรับนะครับว่าฮั่วอีเฮามันเจ๋งจริงนะครับฝีมือเป็นมนุษย์คนเดียวที่แบบสามารถเอาชนะเขาในระดับที่ยังไม่ใช่เทพนะครับเพราะเหมือนตี้เทียนเคยเล่าไว้เปรยๆว่าถังซานเคยลงมาจากแดนเทพครั้งหนึ่งแล้วสู้กับตี้เทียนแล้วแบบตี้เทียนสู้ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมีแต่ระดับเทพขึ้นไปนะครับที่แบบว่าสามารถเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าในระดับที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยณช่วงนั้นก็คือฮั่วอีเฮานะครับสามารถชนะเขาได้คนเดียวนะครับในภาคสองในช่วงภาคสามเนี่ยตี้เทียนจะปรากฏตัวมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับเป็นผู้ที่ปลุกราชามังกรเงินขึ้นมาเนาะจากการหลับไหลอะไรประมาณเนี่ยก็ ส่งเสริมให้กุยเยน่าเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตยังโลกมนุษย์นะครับไปศึกษามนุษย์ว่ามันใช้ชีวิตกันยังไงมันอะไรยังไงเพราะว่าทำไมมนุษย์มันถึงโตเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กุยเยน่าไปศึกษาดูว่าเราจะทำยังไงถึงจะชนะพวกมนุษย์ได้นะครับเพราะว่าในภาคสามเนี่ยดินแดนของสัตว์วิญญาณเนี่ยมันหดเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหรือหอวิญญาณเองเนี่ยตามเจตนารมณ์ของฮั่วอีเฮาเนี่ยต้องการให้สัตว์วิญญาณเนี่ยมีที่พึ่งพิงนะครับก็คือทำประโยชน์ให้กับทั้งสองฝ่ายให้มนุษย์ได้ผลประโยชน์แล้วก็ให้สัตว์วิญญาณได้ผลประโยชน์ด้วยแต่ว่าหอวิญญาณในภาคสามเนี่ยถูกเบี่ยงเบนวัตถุประสงค์ไปนะครับจับสัตว์วิญญาณมาทดลองแบบกระจุยกระจายนะครับเป็นว่าเล่นเนาะแล้วก็ทำลายธรรมชาติทำลายป่าจนฐานทัพของสัตว์วิญญาณเนี่ยแทบจะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับในช่วงภาคสามเนี่ยผมว่าตี้เทียนเนี่ยจะเกลียดมนุษย์มากกว่าภาคสองหรือช่วงชีวิตก่อนๆที่เขาเผชิญมาอีกนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็ค่อนข้างเลวร้ายนะฮะสัตว์วิญญาณก็สูญพันธุ์ไปเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยการส่งเสริมของตี้เทียนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าหอวิญญาณก็โดนกุยเยน่าแทรกซึมจนแบบจนจะเป็นของกุยเยน่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กุยเยน่าเองนะช่วงนั้นก็ใช้แกนเทพมังกรในการฟื้นฟูเหล่าสัตว์วิญญาณขึ้นมาเนาะฟื้นฟูแดนสัตว์วิญญาณขึ้นมาเพื่อสัตว์วิญญาณโดยเฉพาะอะไรประมาณเนี่ยจนแผนการของตี้เทียนและแบบพวกกลุ่มสิบสัตว์ร้ายอ่ะก็สุกงอมนะครับพอสุกงอมก็จะเป็นช่วงสุดท้ายในการต่อสู้ระหว่างกูเยน่าและทางอูลินนะครับตามในเนื้อเรื่องนั่นเองระดับฝีมือของตี้เทียนในภาคสามเนี่ยผมว่ามีความโหดกว่าภาคสองอีกนะเพราะอะไรเพราะว่าในภาคสองเนี่ยตอนที่ฮั่วอีเฮาเข้าสู่ระดับเก้าสิบใหม่ๆหรือแบบประมาณเก้าสิบเนี่ยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮั่วอีเฮาเนี่ยยังพอสู้ได้นะครับสู้ได้ถอยได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับไม่ชนะหรอกแต่แต่สู้แล้วถอยได้อะแต่พอมาภาคสามครับทางอูลินเข้าสู่ระดับเก้าสิบครับแล้วทีเนี้ยแบบไปเจอกับตี้เทียนแบบตัวต่อตัวตอนนั้นผมคิดว่าเออถังอูลินมันก็คงแบบสู้ได้ถอยได้แหละแต่พอสู้กันจริงๆครับตี้เทียนดีดนิ้วแบบทีเดียวแม่งถังอูลินแบบกระเด็นไปไกลจนแบบโอ้มันเก่งกว่าเดิมอีกนะมันเก่งกว่าตอนภาคสองอีกจนถังอูลินเนี่ยทั้งสู้ทั้งถอยทั้งหนีตายไปด้วยฮะเออว่ะมันก็เออว่ะฝีมือมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะในภาคสี่ตี้เทียนมีท่าทีต่อมนุษย์ที่อ่อนลงมากนะครับถึงขั้นแบบว่ายอมออกจากดาวโต้หลัวไปยังดาว เอฟ เนื่องจากพวกมนุษย์เนี่ยก็วิวัฒนาการกันเร็วมากนะครับพวกเขาสามารถอยู่ในระดับหนึ่งร้อยได้หรือว่าแบบสูงกว่านั้นได้อย่างเงี้ยโดยที่เหล่าสัตว์วิญญาณเองก็ถึงแม้จะมีอายุตบะมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเป็นเทพได้อยู่ดีนะครับคาดว่าตี้เทียนก็ห่วงอนาคตของเหล่าสัตว์วิญญาณซะมากกว่านะครับเริ่มปลงแล้วก็เลยเออย้ายออกจากดาวโต้หลัวตามคำแนะนำของเหล่ามนุษย์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไปใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์วิญญาณที่อื่นดีกว่านะครับซึ่งสัตว์วิญญาณเองก็แยกกันเป็นสองสายนะครับตี้เทียนเนี่ยจะเป็นสายอนุรักษ์นิยมนะก็คือสัตว์วิญญาณเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับสัตว์วิญญาณที่เชื่อมั่นในตี้เทียนนะครับและมีอุดมการณ์เดียวกันก็ย้ายไปยังที่เดียวกันนะครับส่วนสัตว์วิญญาณอีกสายหนึ่งก็จะมีความแบบว่าทำให้ตัวเองใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นนะครับก็คืออยากเป็นมนุษย์นั่นแหละซึ่ง ไม่ได้อยู่ในอุดมการณ์เดียวกับตี้เทียนนะครับก็ย้ายไปอีกดาวเคราะห์หนึ่งผู้นำของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ก็เป็นต้าหมิงเอ้อหมิงนะฮะซึ่งคาดว่าสัตว์วิญญาณที่มีแนวคิดแตกต่างจากตี้เทียนเห็นแบบความสำเร็จของต้าหมิงและเอ้อหมิงฮะก็เลยแบบเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับในช่วงภาคสี่เนี่ยตี้เทียนจะปรากฏตัวประมาณช่วงกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไปทัศนศึกษายังดาวเอลฟ์นะครับเป็นช่วงที่ตี้เทียนกำลังจะผ่านภัยพิบัติทันสวรรค์เข้าสู่ระดับล้านปีหรือเข้าสู่ระดับเทพนะครับแต่ด้วยคำสาปของเทพมังกรเนี่ยตี้เทียนก็ไม่สามารถแบบตี้เทียนก็ไม่สามารถกลายเป็นเทพได้นะฮะมีหลายคนนะครับบอกว่ามีวิญญาณจารย์มนุษย์หลายคนนะครับบอกว่าตี้เทียนอาจจะเลือกที่จะเป็นจิตพูดก็ได้นะครับแต่วิญญาณจารย์มนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจแนวคิดหรือทัศนคติของตี้เทียนนะครับว่ามีต่อมนุษย์ยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้อยู่ว่าตี้เทียนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบหยิ่งทะนงดื้อรั้นนะครับถึงแม้จะให้ตายยังไงก็ไม่ยอมเป็นดวงจิตพูดให้ใครเนาะจนกระทั่งการมาถึงของหลานเซียนอีนะครับก็คือเขาผ่านภัยพิบัติทันสวรรค์ไม่ได้เขาก็เลือกที่จะติดตามหลานเซียนอีจนกระทั่งหลานเซียนอีเข้าสู่ระดับเจ็ดสิบนะครับช่วงนั้นคือหลานเซียนอีเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าถ้าเขาเข้าสู่ระดับเจ็ดสิบเขาจะกลายเป็นเทพนะครับตี้เทียนก็ได้ใช้พลังของเขาเนี่ยช่วยให้หลานเซียนอีเนี่ยผ่านทันสวรรค์ไปได้นะครับเอาแล้วที่พูดมาข้างต้นว่าไม่ยอมก้มหัวให้ใครหรือว่าไม่ไม่ยอมเป็นจิตพูดให้กับมนุษย์เนี่ยหมายความว่าไงก็คือตอนนั้นเนี่ยตี้เทียนเห็นหลานเซียนอีเนี่ยเป็นเทพมังกรนะครับเขาก็คิดว่าเขาจะช่วยเหลือนายของเขานะครับให้แบบผ่านความทุกข์ยากผ่านอะไรไปได้นะครับจนกระทั่งหลานเซียนอีเข้าสู่ระดับเจ็ดสิบแล้วผ่านทันสวรรค์เนี่ยก็ด้วยความช่วยเหลือของตี้เทียนเช่นกันนะครับจึงทำให้แบบจึงทำให้หลานเซียนอีเนี่ยยังรอดชีวิตมาได้เนาะแล้วก็ตี้เทียนก็จบชีวิตลงณช่วงนั้นนะครับหลังจากที่หลานเซียนอีเนี่ยผ่านภัยพิบัติทันสวรรค์ไปแล้วนะครับช่วงที่เขาสร้างเกาะยุทธหกอักษรเนี่ยก็ได้นำชื่อของตี้เทียนบางส่วนมาใช้ในเกาะยุทธของตัวเองด้วยนะฮะอันนี้เป็นเกรดเล็กเกรดน้อยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับโดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของกุยเม่ยนะครับมาที่คอมเมนต์แรกนะครับผู้อาวุโสอี้ไหลเคอซืออยู่ในวิหารอะไรในผนึกเทพบัลลังก์ราชันครับอี้ไหลเคอซือเนี่ยน่าจะเกิดก่อนช่วงก่อนมีวิหารต่างๆอีกนะครับเพราะว่าเท่าที่อ่านดูนะจากข้อมูลในแฟนดอมเนี่ยข้อมูลมันแตกต่างจากผนึกเทพบัลลังก์ราชันตอนปัจจุบันมากเลยนะฮะคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในวิหารใดนะครับก็คือเป็นผู้ลากมากดีเป็นขุนนางนั่นแหละฮะคอมเมนต์ต่อไปถ้าจะไม่ผิดในภาคสามอาจารย์สอนตีเหล็กคนแรกของทางอูลินมีดวงจิตพูดสองตัวคือค้อนเพชรและตัวที่สามคือค้อนทองงั้นแสดงว่าจิตพูดมีแบบอาวุธด้วยสินะถ้าสมมุติว่าจะลองยอมเสียเงินเป็นจำนวนมากเพื่อให้หอวิญญาณสร้างพูดกริดมังกรคู่แสงและเงาเพื่อเลียนแบบวิญญาณยุทธของเซียพี่คิดว่าจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากครับรู้สึกว่าของ เซี่ยเซี่ยเนี่ยจะเป็นสายเลือดระดับราชามังกรเลยทีเดียวเนาะวิญญาณยุทธของเขาอะถ้าจะเลียนแบบก็ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเลยทีเดียวฮะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะหากกุยเม่ยหนึ่งหนึ่งกูหลงมารอสูร วี เอส มังกรกระดูกการต่อสู้จะเป็นยังไงคะมังกรกระดูกมี passive พลังวิญญาณแตกซ่านด้วยผมว่ามารอสูรก็คงสู้ไม่ได้อะฮะของกุยเม่ยเนี่ยมันจะแบบไปเชิงชั่วร้ายเนาะธาตุมืดแล้วก็ชั่วร้ายแต่ของกูหลงเนี่ยจะเป็นแบบธาตุมืดแต่ก็มีความคล้ายกันฮะแต่อันนี้ทัศนคติส่วนตัวนะผมว่ากูหลงยังไงก็ชนะฮะคอมเมนต์ต่อไปใต้หลัวหลี่คือใครหรอคะช่วยบอกหนูหน่อยคะใต้หลัวหลี่เนี่ยคือน้องชายต่างมารดาของพระเอกของเรานั่นเองซึ่งตอนนี้ผมคาดว่ายังไม่ปรากฏตัวนะเดี๋ยวก็ปรากฏตัวครับผมก็รอดูอยู่ครับว่าทีมงานอนิเมะเขาจะทำออกมาเป็นประมาณไหนเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของตี้เทียนแล้วก็ช่วงตอบคอมเมนต์นะครับถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ